คลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงการค้นหา ข่าวของหุ้นย้อนหลังอีก ซึ่งประเด็นสำหรับการค้นหาในวันนี้ก็คือเราจะหาบริษัทนะครับที่ซื้อหุ้นคืน อย่างต่อเนื่องภายในระยะ สอง ปีย้อนหลัง เนื่องจากว่า มีคอนเซปต์หนึ่งนะครับที่เราจะพูดถึงการซื้อหุ้นคืนหมายความว่า ถ้าหากบริษัทซื้อหุ้นคืนนั่นหมายความว่ามีโอกาสที่ราคาหุ้นจะเพิ่มขึ้น พูดแบบนี้เป็นพูดในเชิงทฤษฎีนะครับ แต่โดยความเป็นจริงแล้วการประกาศซื้อหุ้นคืนของ แต่ละบริษัทต่างๆอาจจะไม่ได้ทำให้ราคาหุ้นวิ่งขึ้นก็ได้ อย่างที่ท่านได้ทราบนะครับมันขึ้นอยู่กับอารมณ์ของตลาด ขึ้นอยู่กับผลการดำเนินงานของบริษัทเอง ขึ้นอยู่กับสภาวะตลาดแวดล้อมต่างๆมากมายแต่โดยทางทฤษฎีแล้ว หากเราดูที่ตัวเลข จะเห็นว่าถ้าหากส่วนแบ่ง ของผู้ถือหุ้นนะครับลดลงเนื่องจากมีการซื้อคืนของบริษัทมากขึ้น ก็เท่ากับว่าหุ้นที่อยู่ในตลาดจริงๆนั้นจะลดลง แต่ถ้าหากกำไรของบริษัทสวนทางนะครับก็คือวิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง นั่นเท่ากับว่า ส่วนแบ่งที่เราจะได้รับก็จะมากขึ้นเรื่อยๆเช่นกันนะครับ ผมจะยกตัวอย่างสูตรให้ดูอย่างนี้นะครับ อ่ะมาลองดูกันครับ ในตัวอย่างนะครับ มันจะมีแถวของปี พี อี ราคาจำนวนหุ้นกำไรและกำไรต่อหุ้น อันนี้เป็นโจทย์โดยสมมุตินะครับจะเห็นว่า ปี สองพันสิบ ปี สองพันสิบเอ็ด มีสองปีนะครับ สองพันสิบเอ็ด แต่ พี อี คงเดิม ดูไปเรื่อยๆนะครับ ปี สองพันสิบ พี อี สิบ เท่านะครับราคาอยู่ที่หนึ่งบาทราคาจะได้จาก พี อี คูณด้วยกำไรต่อหุ้นนะครับก็คือหนึ่งบาทจำนวนหุ้นทั้งหมดหนึ่งล้านหุ้น บริษัทนี้นะครับมีกำไร หนึ่งแสน ทำให้เกิดกำไรต่อหุ้น ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับเกิดจากเอา หนึ่งแสน ตั้ง และหารด้วยหนึ่งล้านนะครับอ่ะ ทำให้ดูนะครับ หารด้วยหนึ่งล้าน จะเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง แบบนี้นะครับก็คือกำไรต่อหุ้น ทีนี้ มาดูปี สองพันสิบเอ็ด บ้างถ้าบริษัทนะครับซื้อหุ้นคืน สามแสน หุ้น จะเห็นนะครับว่าถ้าบริษัทซื้อหุ้นคืน สามแสน หุ้นจะทำให้หุ้นที่เล่นกันอยู่ในตลาดนะครับเหลือแค่ เจ็ดแสน และเวลานำมาคำนวณนะครับจะคำนวณหุ้นสุทธิที่เหลือในตลาด จำนวนเท่าไหร่ ปัจจุบันนะครับณเวลานี้ซื้อไป สามแสน นะครับเหลือ เจ็ดแสน จะเท่ากับ กำไรต่อหุ้น ศูนย์จุดหนึ่งสี่ เห็นไหมครับว่าในส่วนของกำไรต่อหุ้นที่เราได้นะครับ เพิ่มขึ้น อีกจุดศูนย์สี่ อาจจะดูไม่มากเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าท่านดู ศูนย์จุดหนึ่ง มา ศูนย์จุดหนึ่งสี่ นี่ ก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ทั้งๆที่กำไรของบริษัทเห็นไหมครับว่าตั้งแต่ปี สองพันสิบ มาปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ย กำไรไม่ได้เพิ่มขึ้น มีแค่ หนึ่งแสน เท่านั้น แต่กำไรต่อหุ้นกลับเพิ่มขึ้น ฉะนั้นเมื่อเอากำไรต่อหุ้น กลับมาคำนวณเป็นราคานะครับ เหมือนเดิมครับ ก็คือเอา พี อี ที่ยังคงที่อยู่นะครับ สิบ นะครับ พี อี สิบ คูณด้วยกำไรต่อหุ้น จะเห็นว่าราคา หนึ่ง บาทในปี สองพันสิบ กลายเป็นราคา บาท สี่สิบ สตางค์แล้วครับ โอ้โห เท่ากับว่าราคาเนี่ยเพิ่มขึ้นมาถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถ้าท่านเห็นแบบนี้เนี่ยอาจจะเห็นว่าอู้การซื้อหุ้น การซื้อหุ้นคืนเป็นสิ่งที่ดี แน่นอนครับว่า ถ้าบริษัทซื้อหุ้นคืนดีแน่ครับ ถ้าเกิดอยู่ในช่วงที่ราคาของ เอ่อ ราคาของหุ้นณเวลานั้นต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริงมาก ก็มีความสมเหตุสมผลอยู่ที่ถ้าบริษัทยังไม่ได้มีแผนที่จะลงทุนใดๆเพิ่มเติม เพื่อให้เกิดกำไรในอนาคต นะครับ ก็ใช้วิธีการบริหารทุนแบบนี้ก่อนก็ได้ครับ ก็คือซื้อหุ้นคืน สิ่งนี้เป็นแค่ตัวอย่างในการคำนวณเท่านั้นนะครับ มาดูในในบรรทัดที่สามนะครับ ก็คือ ปี สองพันสิบเอ็ด ถ้าบริษัทยังมี พี อี สิบ เท่าอยู่ และจำนวนหุ้นยังเท่าเดิม คือซื้อหุ้นคืนไปละ สามแสน หุ้น เหลืออีก เจ็ดแสน หุ้น แต่มหัศจรรย์กว่านั้นก็คือบริษัทนี้มีกำไร เพิ่มขึ้นด้วยอีก สี่หมื่น นั่นหมายความว่ากำไรต่อหุ้นจะเปลี่ยนจาก ศูนย์จุดหนึ่งสี่ เป็น ศูนย์จุดสอง และเมื่อเราคำนวณกลับมาเป็นราคาหุ้นนะครับ ก็คือ เอา พี อี ปัจจุบันนั้นนะครับ ที่ยังคงที่อยู่นะครับ สิบ คูณด้วย ศูนย์จุดสอง จะเท่ากับ สอง สอง บาทนะครับ ฉะนั้นความมหัศจรรย์ของการซื้อหุ้นคืนก็จะเห็นแล้วนะครับว่าถ้าบริษัทยังซื้อหุ้นคืนอย่างต่อเนื่อง และคิดว่ามันจะเกิดกำไรในอนาคต อย่าลืมว่าบริษัทซื้อหุ้นคืน บริษัทจะต้องใช้เงินสดนะครับ แทนที่บริษัทจะเอาเงินสดไปลงทุนในด้านอื่น แต่เอามาซื้อหุ้นคืน นั่นหมายความว่า อย่างแรกผู้บริหารอาจจะเล็งเห็นแล้วว่า มีความเหมาะสม เนื่องจากว่าณจุดนี้นะครับที่จะเข้าซื้อมูลค่าของราคานั้นต่ำกว่าราคาที่ควรจะเป็น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะไม่เสมอไปนะครับ ต้องดูเจตจำนงของผู้บริหารด้วยว่า จริงๆแล้วการต้องการซื้อนั้นมีเหตุผลอะไรมากกว่านั้น และท่านอาจจะต้องดูในรายละเอียดของตัวเนื้อหาบริษัทกำไรขาดทุน วิสัยทัศน์นะครับ พันธกิจต่างๆว่าบริษัท มุ่งหวังที่จะเห็นอะไรในอนาคต ในส่วนนี้ผมทำการจำลองให้ดูเท่านั้นนะครับ เนื้อหาจริงๆแล้วท่านต้องไปดูเอาเองว่าบริษัทแต่บริษัทนั้น มุ่งหวังอะไรอย่างที่ผมเรียนให้ทราบแล้ว ทีนี้วิธีการค้นหาก็คือ เข้ามาที่หน้าเว็บของ เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับ แล้วก็คลิกที่ข่าว เรามาดูที่ข่าวย้อนหลัง วิธีการหานะครับก็คือประเภทข่าวให้คลิกว่าทั้งหมด หลังจากนั้นหัวข้อข่าวให้หาคำว่า ซื้อ หุ้นคืน วันเวลานะครับก็คือผมเลือกเฉพาะวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนหก ปีนี้นะครับ ปี สองพันสิบสาม ไปจนถึง ยี่สิบเก้า เดือนเจ็ด ปี สองพันสิบสาม ช่วงเวลาแค่ หนึ่ง เดือนเท่านั้น มาดูกันว่า หนึ่ง เดือนนี้บริษัทไหนซื้อหุ้นคืนบ้าง เอาแค่นี้ก่อนนะครับ จะเห็นว่า บริษัทที่เห็นเยอะสุดก็คือ เค เอส แอล บ้านปูนะครับ มีสองละ เอ็ม บี เค ย้อนกลับไปดูอีกซิว่ามีอะไรบ้าง โอ้เยอะเลยนะครับ บ้านปู เค เอส แอล เอ็ม บี เค ไปดูอีกหน้าหนึ่ง บ้านปู เค เอส แอล เอ็ม บี เค โอ้เห็นแบบนี้นะครับ ท่านอย่าเพิ่งปักใจนะครับว่า ถ้าซื้อหุ้นคืนแบบนี้เยอะมาก บริษัท จะมีกำไรมากขึ้น หรือบริษัทอาจจะมีราคาหุ้นมากขึ้นในอนาคต สิ่งนี้ไม่ได้ยืนยันนะครับ แล้วบอกบอกว่าราคาหุ้นจะเพิ่มขึ้นหรือลดลง แค่เป็นในหลักของทฤษฎีที่ว่า ถ้าบริษัทซื้อหุ้นคืนส่วนของ เอ่อ ที่เป็นกำไรต่อหุ้นของเรานะครับ ที่เราเป็นผู้ถือหุ้นนั้นจะมากขึ้น แล้วเราก็มีส่วนร่วม ในการรับรู้ของกำไรนั้นมากขึ้น อย่างที่ได้ทำการจำลองเหตุการณ์มาให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราย้อนกลับไปดู เมื่อปี สองพันสิบเอ็ด เลยล่ะ และเมื่อเรากลับย้อนไปดูในปี สองพันสิบเอ็ด ล่ะ เป็นไงบ้าง นะครับ เรามาดู ทีนี้เวลาเลือกก็ได้ไม่เกิน สอง ปีนะครับ ฉะนั้น ตัวเดือนนี้อาจจะเลือกเป็นปี สองพันสิบเอ็ด แต่เดือนเลือกเป็นเดือนเจ็ดแทนนะครับ ก็คือเดือนกรกฎาคม โอเค วันที่ ยี่สิบเก้า โอเค แล้วก็กดค้นหา จากหน้าจอนี้ท่านจะเห็นนะครับว่า โอ้มีถึง ยี่สิบเอ็ด หน้า ลองไปดูหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด ก่อนนะครับ ก็คือในช่วงของปี ห้าสี่ เป็นต้นมาว่าเป็นยังไงบ้าง อ่า มีหลายบริษัทเลยนะครับ เอส เอ็ม ที เอส วี ไอ Jazz นะครับ แล้วก็ย้อนกลับมาดูเรื่อยๆ ดูแบบคร่าวๆก่อนนะครับ กวาดตาลงมาดูว่ามีบริษัทไหนบ้าง เฮ้โหลดช้านะครับ ที วาย ซี เอ็น เอ็น บี ซี Jazz ยู อี ซี อะไรก็ ดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับ Lee ที วาย ซี เอ็น ย้อนไปดูเรื่อยๆนะครับ โอ้ ก็มี ที วาย ซี เอ็น ยู อี ซี ทีนี้ย้อนกลับไปดูอีก เริ่มมี อาร์ เอส เริ่มมี ที แคป มี เค เอส แอล ดูเรื่อยๆนะครับ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ หลังจากนั้นในสิ่งที่ผมจะทำต่อคือผมจะทำลักษณะของการที่ว่าผมจะเลือกตัวละ ว่าผมต้องการเห็นตัวไหน ยกตัวอย่างแล้วกันนะครับ ที่ เห็นเยอะสุด ในช่วงที่ผ่านมาก็คือตัว เค เอส แอล กับบ้านปู งั้นผมเลือก เค เอส แอล ก่อนแล้วกันนะครับ การซื้อหุ้นคืน วิธีทำก็คือหลังจากเลือกหุ้นแล้วนะครับ ก็คือเอาหลักทรัพย์ หรือซิมโบลของหุ้นนั้นนะครับ มาใส่ตรง ช่องของหลักทรัพย์ เสร็จแล้วเลือกค้นหา จะเห็นว่าเฉพาะ เค เอส แอล อย่างเดียวนะครับ โอ้โห มีเป็นตับเลยนะครับ มาลองย้อนดูตั้งแต่หน้าที่สี่ จะเห็นว่าจะมีรายละเอียด ย้อนให้ดูนะครับ ก็คือ ตั้งแต่ต้นเดือนมกราคมปีห้าหกเลย แสดงว่า สิ่งหนึ่งที่ ที่ เค เอส แอล กำลังจะทำนะครับ ก็คือมีการจะซื้อหุ้นคืนตั้งแต่ต้นปีห้าหกเป็นต้นมา หลังจากนั้นเราดูครับว่า สิ่งที่เขาต้องการซื้อคืนนะครับ จุดประสงค์เพื่ออะไร และต้องการซื้อเท่าไหร่ ลองดูนะครับ ในรายละเอียดก็จะเขียนนะครับว่าเรื่องการซื้อหุ้นคืนเพื่อบริหารทางการเงิน วันที่มีมติก็คือวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ปีห้าหก จำนวนที่จะซื้อคืนทั้งหมด นะครับ ก็คือ เจ็ดสิบแปด ล้าน เจ็ดแสนแปดหมื่นแปดพันสี่ร้อยสี่ ใช้วงเงินทั้งหมด หนึ่งพัน ล้านบาท วงเงินไม่น้อยเลยนะครับ ฉะนั้นในส่วนที่เราจะพิจารณาต่อก็คือ เอ่อ การที่เขาซื้อแบบนี้เนี่ยมีผลกระทบกับบริษัทยังไงนะครับ แล้วก็ หุ้น ที่ซื้อนั้นปกติมีเท่าไหร่ และจะหายไปจากตลาดอีกเท่าไหร่ และจะทำให้ผลกำไรบริษัทเพิ่มขึ้นหรือลดลง อันนี้ต้องไปดูในช็อตต่อๆไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นแค่วิธีการค้นหาให้ดูในเบื้องต้นว่า บริษัทนั้นซื้อคืนเท่าไหร่ และ ที่ผมเรียนให้ทราบก็คือ ถ้าออกมาในรูปแบบนี้ แสดงว่า มีอะไรดีๆให้ดูแน่นอนนะครับ แล้วก็ ดีเทลที่อยู่ในบริษัทต่อไปก็คือซื้อไปแล้วหรือยังนะครับ แล้วก็ได้ผลมากน้อยแค่ไหนก็คือเข้าไปดูในรายบริษัท เข้าไปดูเลยนะครับ ยกตัวอย่างเรากำลังดู เค เอส แอล อยู่นะครับ ก็พิมพ์เข้าไปเลย เค เอส แอล คลิกที่ข้อมูลหลักทรัพย์ จะเห็นตรงนี้นะครับ สกอร์ลงมา เอ่อ ขออภัยครับ คลิกที่ตรงนี้นะครับ บริษัทหลักทรัพย์ แล้วลงมาดูด้านล่างนะครับ จะเห็นว่า มีการซื้อหุ้นคืนนะครับ ณ วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมไปแล้ว สิบหก ล้านนะครับ สามสิบ มิยอก็มีไปแล้ว หก ล้าน แสดงว่าตอนนี้ซื้อคืนไปทั้งหมดแล้วที่ทำไปนะครับ ก็คือ ยี่สิบสอง ล้าน ประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ล้าน จะขาดอีกที่ต้องซื้อคืนอีกจำนวนเยอะนะครับ ก็คืออย่างที่ดูเราดูรายละเอียดก็คือ อีก เจ็ดสิบแปด ล้านนะครับ ก็ยังต้องมีการซื้อคืนอีกต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับ เท่ากับว่าตัว เค เอส แอล นี้ก็ยังไม่จบนะครับ จะต้องมีการซื้อคืนอย่างต่อเนื่อง ทีนี้สิ่งที่เราจะพิจารณาต่อคือเมื่อดูในงบการเงินและผลประกอบการแล้วเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องพิจารณาต่อไปก็คือ แล้วในเรื่องของรายได้ล่ะ ในเรื่องของกำไรล่ะ และในเรื่องของทิศทางบริษัทต่างๆล่ะ อย่างน้อยนะครับ ถ้าเกิดกำไรเท่าเดิม ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ อ่า ก็ยังดีนะครับ บริษัทก็จะมีกำไรต่อหุ้นมากขึ้น ทำให้เราสามารถ พอที่จะคิดในด้านบวกได้นะครับ ว่าราคาอาจจะเพิ่มขึ้น แต่โดยความจริงอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับ อ่า แล้วถ้าเกิดตัวกำไรมากขึ้นล่ะ นะครับ นั่นเท่ากับว่าได้สองเด้งเลยนะครับ ทีนี้จะเป็นอย่างนี้ได้หรือไม่ได้ต้องมาพิจารณาในรายละเอียดของตัวบริษัทและเนื้อหาจริงๆ ทีนี้แหละครับ ท่านจะต้องทำการบ้านหนักแหละว่าจริงๆแล้วบริษัทนั้นขายมีรายได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ในไตรมาสถัดๆไป ก็อาจจะใช้วิธีในการค้นหาจาก ตัวโบรกเกอร์นะครับ ขอข้อมูลจากโบรกเกอร์เอง ดูจากข่าวนะครับ ประเมินสถานการณ์ รอบด้านนะครับที่มีผลกระทบกับบริษัทนั้นๆ ก็ในสิ่งนี้ก็ผมจะนำนำเสนอวิธีการเลือกดูข้อมูลที่เฉพาะเจาะจงมากขึ้น ท่านจะได้ไม่ต้องกระโดดลงทะเลนะครับ แล้วก็ว่ายน้ำไปโดยไม่รู้จุดหมายในโอกาสต่อๆไป วันนี้ก็ เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ คราวหน้าเดี๋ยวมาดูคลิปอื่นๆเพิ่มเติม ขอบคุณครับ